สวัสดีครับผม สวัสดีทุกผู้ทุกคนคือเก่านะครับ มื้อนี้สิพามากินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยากระเทินนะครับ เป็นข้าวปุ้นไก่ ข้าวปุ้นไอ้เลือดไก่นะ แล้วก็สิเป็นเนื้อ สิเป็นไอ้ตับข้างในนะครับ เอ้า ลุยกันเลย บ่ต้องอิหยังหลายยายห่างหรอกครับ จวดอย่างเดียวนะ กับแกล้มผักเฮาก็สิเป็นนี่แหละครับ ผักกระเฉด โอ้โหล่ะ นะ บ่ต้องอิหยังหลายมากมาย นี่แหละผักเฮา นี่ก็สิเป็นเนื้อไก่นะครับ แล้วก็เป็นเลือดไก่ พริกผง พริกเผ็ดนะครับ อู้ แซ่บ แซ่บแฮง น้ำยากระเทิน แซ่บ รถขายลองกองก็มาพี่น้องมื้อนี้ เอา อู้ บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ เข้าท่าเลยครับ แซ่บ ปกติอะมันเป็นน้ำยากะทินะครับ แต่ผมเอามาปรุงใหม่ เอามาใส่ปลาร้า มันใส่ปลาร้า โอ้ เผ็ดสะใจอีหลี มาปรุงใส่ปลาร้าใหม่ แล้วก็ปรุงใหม่นะครับ อ๋อ โอ้ เผ็ด ปกติผมบ่ค่อยมักกินเลือดไก่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายนะครับ ก็พามาลุยข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้น น้ำยากระเทิน จั่งใดก็คลิปนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ